โอ้ย ตอนนี้เราจะเดินทาง ไปที่ โรงพิซซ่าไปหน้าบ้านค่ะ ไปปิดไฟที่โรงรถ ไม่ได้ต้องเอาถุงขยะไปด้วย เจอขยะก็เก็บเลยค่ะ บางทีก็ปลิวลมมั่ง บางทีก็ลูกหมาคาบมั่ง เดี๋ยววันนี้จะย้ายเอ่อ ย้ายอะไรนะแคทริยานี่ค่ะ เพราะว่า เอาไว้ตรงนี้กลัวแดดไหม้ค่ะ แดดจะไหม้ใบเขา นี่ค่ะ สองตะกร้า จะไปไว้หน้าบ้าน ป่ะ ถ้าฝนตกเยอะก็อยู่ในโรงพิซซ่า <laughs> เมื่อกี้ลูกบอกว่าลูกถามว่า เข้าไปบ้านไหม <laughs> อ๋อก็แม่อยาก อยู่กับฝนอยากดูฝน อยากต้องการได้ยินเสียงฝนตกใส่หลังคา <laughs> บ้านหลังใหญ่ ก็ได้ยินแต่ข้างนอกค่ะ ข้างในเขาไม่ได้หรอกค่ะ พื้นสำเร็จรูปด้วยซ้ำพื้นสำเร็จด้วยซ้ำ พื้นแผ่นซีเมนต์นะคะไม่ได้ยินฝนบนหลังคา ได้ยินแต่ข้างนอกหน้าต่าง ใจเย็นนะคะ ค่อยๆไป การเดินทาง ด้วยรถเข็นแต่พื้นเรานี่เป็นหินค่ะ เอาหินมาลงนะคะ เพราะว่าถ้ามาเอาหินลงมันก็แฉะค่ะ จะหล่มค่ะ รถเข้าออก ตอนหลานอยู่ยิ่งรถหนัก รถกระบะ ลูกเอ่อเพื่อนลูกชายป่านเขาน่ารักค่ะ เวลาเขามาเชียงใหม่เขาก็จะมาเยี่ยมทุกครั้ง สองสามเดือนมาที ตอนนี้พ่อแม่อยู่เชียงใหม่ เอาวันก่อนว่าไปลำปาง เมื่อก่อนพ่อแม่อยู่กรุงเทพ พ่อแม่ก็เป็นตำรวจทั้ง ทั้งพ่อทั้งแม่ <laughs> เป็นตำรวจทั้งสองคน ลูกก็เป็นตำรวจ <laughs> แต่พ่อแม่เกษียณแล้ว เมื่อก่อนตอนพ่อแม่เขาอยู่กรุงเทพอ่ะ เขาจะมานอนที่นี่ค่ะ เขามีห้องอยู่นี่ <laughs> เรียกว่าห้องอาปาน <laughs> ตอนนี้ลูกชายเอาหลอดไฟเอาอะไรไม่รู้ไว้เต็มเลย เดี๋ยวจะต้องเก็บใหม่ห้องนั้นอ่ะ ห้องนั้นตอนแรกทำให้พี่สาว พี่สาวกับหลาน ทำใหม่ติดแอร์ใหม่ ซื้อเตียงใหม่ ซื้อที่นอนใหม่ ผ้าห่มใหม่ เรียบร้อย <laughs> ไม่นอน <laughs> มานอนห้องรับแขกกันหมด <laughs> ลงมานอนห้องรับแขก <laughs> ขนที่นอนขึ้นลงขึ้นลง คราวนั้นสามรอบ <laughs> ขนที่นอนขึ้นลงขึ้นลง ทำใจไม่ได้ กลัวด้วยพี่สาวขี้กลัว กลัวกลัวพ่อน้องพลมาก ขนลงมานอนห้องรับแขก พี่พลหลับแล้วเหรอลูก พลหลับแล้ว เออบหลับจ้ะกันลูก นะครับ บหลับจ้ะกะ เชอรี่บอกมากะลูกวังนี้ ทำงาน
แอลกะ
ก็จะมาปิดไฟเนี่ยกันน่ะ
เอากายแบบเออ
กายแบบ บตื่นง่ายอ่ะ เกิงวันก่อนน่ะ ใกล้เที่ยงปะ หนูจะลงมากะ มาแหละเดี๋ยวแม่บอกอย่างฮื้อ แม่มีเอ่อ แคทริยานี่เห็นสองก่อฮะ หลังบ้านแต่บอดอ๋อ ที่ห้องน้ำแม่จะเอามาไว้เนี่ยลูก หน้าบ้านหนูเนี่ย วันไหนหนูมีเวลา แม่จะให้หนูย้ายอ่ะสามสามกอ เพราะว่ากายมันทำไม่ได้หรอกลูกเพราะว่ามันอันนี้เปิ้นโดนแดดไม่ได้มันจะใบมันจะไหม้ แม่เอามาโชว์วันนั้นดอกบ่ได้ สามกอ หนูไปดูไปดูก่อนนั้นปะ
จะมาแล้วนะ
สวยๆนะออกหำดอกนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวส่งหืบให้เนอะ กุหลาบกระจีแล้วรอหนู กุหลาบกระตุมแล้วเหรอ